เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนนะครับมาทัวร์เมืองใหม่ก็คือเมือง aldebaran นั่นเองนะครับซึ่งเป็น patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับพร้อมกับกิจกรรมฉลองครบรอบ 1 ปีที่เปิดเซิร์ฟไต้หวันมานั่นเองนะครับโอเคฮะก็เดี๋ยวจะพามาดูแบบคร่าวๆกันเลยนะครับนี่ก็คือเมือง aldebaran นั่นเองนะครับตัว map ก็จะกว้างใหญ่มากๆนะครับผมแล้วบอกเลยนะว่าตีบวกขวาบนออฟแมวขวาล่างเดินไปเดินมาก็เหนื่อยแล้วนะครับมีที่ซื้อขายของอะไรตรงนี้อีกนะครับ วิธีการมาไม่ยากนะครับผมก็มาที่เมือง ตัวโยเนียเมลเทนนะไม่ใช่เมืองนะครับแล้วก็มาที่ warp ขวาบนนะครับก็จะเจอเมือง aldebaran แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ warp ตรงกลางที่เป็น Clock Tower ตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆดูบอสใหม่นะครับนี่กำลังเกิดเลยนะ Time Holder นะครับยังไม่มีใครฆ่าตัวแรกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอส Time Holder นะครับก็จะมีของทองใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับความสามารถก็บวก 8 แล้วมันจะได้แบบลดattack speed หรือ haste อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็นพวกเลือดแทนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมแปลอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้แค่แบบว่าแปลคร่าวๆจริงยังไม่ได้ลงละเอียดนะครับนะก็ใครที่เก่งจีนก็สามารถลองเอาไปแปลได้นะครับ แล้วก็จะมีบอสซาตานมอร็อกนั่นเองนะครับซาตานมอร็อกก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการ drop ของนะพวกนี้ ออกมานะครับเป็นของทองนั่นเองนะครับมินิก็เหมือนกันนะครับ mini boss ก็เพิ่ม2ตัวนะครับก็จะเป็นตัวคิเมร่านะครับ คิเมร่า1ตัวนะครับก็จะมีประดับต่างๆนะอันนี้คล้ายๆหูอินเลยนะครับแต่เป็นประดับที่เพิ่มใน PVP เป็นหลักนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มใน PVP นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวดาบดำนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เอฟเฟกต์เพิ่มใน PVP เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับก็คือจะมี dungeon ใหม่นะครับเข้ามานะครับนั่นก็คือ dungeon ของตัวโอบารอนนั่นเองนะครับโอบารอนก็จะเข้ามาเป็น dungeon level 100นะครับไม่แน่ใจว่าเปิดตอน100เป๊ะๆหรือเปล่าหรือว่าเปิดตอนแบบ98นะครับอันนี้ต้อง ลองเล่นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพวกเซตใหม่นะครับเป็นเซตเลเวล100นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย patch ก็อัพให้เราอัปเกรดตัวเองได้ถึงเลเวล100แล้วนะครับเซตใหม่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเซตไพ่ครับมันจะสุ่ม random เป็นแบบไพ่แจ็คแหม่มคิงอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าทุกๆ6วิเนี่ยมันจะสุ่มการ์ดออกมานะครับผมแล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ตามการ์ดนั่นเองนะครับมันก็จะมีแบบบวกเลือดหรืออะไรพวกนี้สร้างเกาะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งละกันนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวโอบารอนนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน ตัว Clock Tower กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจมั่งนะฮะ อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมก็ยังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น map แรกนะครับ map แรกก็จะมีมอนทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นน้องเต่าทองนะครับเลเวล 91 นะครับ ก็น่าจะเป็นแหล่งฟาร์มที่ดีนะ โอ้โห เข้ามาเจอ 5 ตัวเลย ตรงนี้นะ วิสาน่าจะชอบนะครับ แต่กองเดียวอาจจะไม่สะใจเท่าไหร่นะครับ ผมขอเปิดดูก่อนนะฮะ ต้องขึ้นไปดูตรงนี้ ตัวแรกก็เป็นตัวเลเวลน้อยสุดละมั้ง 91 นะ เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ โอเค ตรงนี้ก็โอ้มีหลายกองอยู่ครับ ตรงนี้เราสามารถเล่นได้ 3 กองเลยนะครับผมตัวน้องเต่าทองนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ตัวถัดมานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวมาตรงนี้เลยนะครับ เลี้ยวมาตรงนี้เนี่ยจะเจอตัวเลเวล97 นะครับ ตัวนี้คือตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย อ๋อ อันนี้คือ Evil Druid นะ เนาะ ตัวนี้คือ Evil Druid นะครับผม โอ้โห เท่มากเลยนะ Evil Druid ภาคนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวพังนั่นเองนะครับผม ตัวพังนะครับจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ Evil Druid น่าจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ส่วนพังน่าจะขนาดเล็กนะฮะ ดูจากทรงแล้วแต่ทำไมมันแบ๊วจังกว่าพัง พังแบ๊วมากๆนะฮะ ดูดิ นะ ตลกโคตรๆนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น map แรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูด้านบนก่อนละกันนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรอีกนะครับ ในโซนด้านบนนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้ map แรกมีแค่ 3 ตัวนะครับ ยังไม่มีใครมาฟาร์มเลยนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นมา โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม จะเรียกว่าขึ้นหรือลงดี เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นชั้นใต้ดินเลยนะครับ ชั้นใต้ดินก็จะมีหนู มีไฮดรานะครับ แล้วก็มีตัวโจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะ มาแล้วครับ ตรงนี้ โอ้โห map กว้างเหมือนกันนะ ที่ฟาร์มน่าจะเยอะนะครับ มาดูกันนิดนึงนะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนเขาวงกตครับ ก็จะมีตัวหนูแครมอยู่นะครับ โอ้โห ตรงนี้ 3 กองเลยนะ น่าจะฟาร์มได้เลยสบายๆนะครับ แล้วก็เถิบมาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เลเวล 96 ตัวนี้น่าจะเป็นบ่อไฮดราหรือเปล่าครับ นี่เป็นบ่อไฮดราพิโนมิน่านะครับ เป็นไฮดราแดงนะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ ไฮดราแดงค่อนข้างห่างนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันขนาดอะไร ไฮดราแดงเป็นขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามันอยู่แบบห่างมากเลยนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อไฮด้านะครับ ที่แบบว่าไม่เยอะ หรือว่าเราต้องตีก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเราตีก่อนมันจะผุดมาหรือเปล่านะฮะ โอเคเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Hydra แดง มาถึงจุดสุดท้ายของแผนที่นี้นะครับน่าจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะครับที่เป็นผีออกมาจากกระจกนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเลเวล97เลยทีเดียวนะครับก็เป็นขนาดเล็กเหมือนกันนะครับมันก็จะยืนเป็นกระจุกกระจุกนะ 4-5 ตัวตรงนี้นะครับก็สามารถฟาร์มได้พวกวิสาน่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกแผนที่หนึ่งกันครับว่าจะมีตัวอะไรให้เราได้ไปฟาร์มกันบ้างในอนาคตนั่นเองครับ โอเคครับผมเรามาอีกหนึ่งแผนที่แล้วนะครับผมแผนที่นี้จะมี monster ที่เลเวลสูงถึงเลเวล100เลยนะครับก็จะเป็นตัวพวก Alarm นะครับนี่ Alarm นี่น่าจะเป็นขนาดกลางนะครับผมตัวนี้เป็นขนาดกลางนะโอ้โหแต่ตรงนี้เราสามารถเล่นได้3กองเลยนะครับถ้าเป็นนักธนูก็ยืนสาวสบายนะครับมาดูทางด้านขวากันบ้างนะครับผมว่าด้านขวาเนี่ยมีตัวอะไรอยู่นะครับด้านขวาจะเป็นตัวเลเวล100เลยนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นตัว Clock Tower Manager นั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวามาดูกันก่อนนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม Clock Tower Manager นะครับก็จะเป็นขนาดใหญ่เนาะ นี่เป็นตัวขนาดใหญ่นะครับผมสำหรับตัว Clock Manager นั่นเองนะโอ้โหทีเดียวตายเลย นะถือว่าโหดมากๆนะครับผม มาทางฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Clock ยืนอยู่เป็นกระจุกแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็น monster ขนาดกลางนะครับที่สามารถฟาร์มได้แล้วมันยืนแบบใกล้ๆกันหมดเลยฮะถ้าสังเกตดูนะเห็นไหมว่ามันแบบอยู่ในเกาะเล็กๆใกล้ๆกันหมดเลยนะครับก็ดูน่าจะฟาร์มง่ายมากๆนะครับโอเคสำหรับแผนที่นี้ก็มี monster ที่โหดมากๆครับเลเวล100เลยนะเดี๋ยวเราไปดูอีกแผนที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันยังมีอีกหลายแผนที่มากๆในตัว Clock Tower นั่นเองครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาสู่อีกแผนที่หนึ่งที่เรียกได้ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยเห็น map แล้วแบบงงมากๆนะครับผมก็จะมีทั้ง Wanderer มีตัวแส้นะครับและอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับแผนที่โคตรกว้างเลยนะครับ ดูดิฮะ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าตัว Wanderer นะครับแต่ส่วนใหญ่นะแผนที่นี้เนี่ยมันจะอยู่เป็นแบบกองกองดีมากเลยนะ เหมือนจะเป็นที่ฟาร์มชั้นเยี่ยมในอนาคตของเราเลยนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งหากันเลยนะครับผม ปึ๊บนี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวแส้นั่นเองนะครับผมสาวแส้สาวแส้นะ ก็จะยืนกระจุกกระจุกเป็นเหมือนแบบอยู่เป็นโซนๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลเวล100นะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ โอเคครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับผมที่ มีเข้ามาในแผนที่นี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเหมือนกันนะครับใครทราบก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็ขนาดใหญ่เนาะอ่ะ น่าจะยังมีอีกหนึ่งแผนที่นะครับเดี๋ยวเราขอลองไปเช็คกันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้มาถึงแผนที่สุดท้ายแล้วนะครับของ aldebaran นั่นเองเห็นไหมครับว่ามันมีเยอะมากมีชั้นใต้ดินมีชั้นบนอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่สุดท้ายแล้วนะครับก็จะมี monster อย่างบัตโทลี่นะครับโจ๊กเกอร์แล้วก็คาริสเบิร์กนั่นเองนะครับตอนแรกผมคิดว่าไอตัวที่อยู่กับไฮด้านั้นเป็นโจ๊กเกอร์แต่น่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู map สุดท้ายกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้จะเป็นลานกว้างเลยนะครับผมลานกว้างตรงนี้นะครับจะมีเจ้าตัวโจ๊กเกอร์อยู่นะครับซึ่งเป็นมอนขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ อันนี้ถือว่าปกตินะถือว่าปกติคล้ายๆกับ position คล้ายๆกับพวกวัวในพีระมิดอะไรพวกนี้นะครับแล้วมีตรงไหนอีกนะครับมีด้านขวาเดี๋ยวเรามาด้านขวาเลยนะครับ ด้านขวาของ map จะเป็นตัวเลเวล98นะครับน่าจะเป็นตัวคาริสเบิร์กนะครับนี่ฮะคาริสเบิร์กก็เป็นมอนขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะ แต่ตรงนี้เนี่ย ดูจาก position ที่ผมยืนตรงนี้เนี่ยน่าจะ snipe น่าจะยิงได้แบบสบายๆเลยเนี่ย6ตัวนะครับประมาณนี้นะอ่ะต่อมานะครับไปดูด้านซ้ายกันนะฮะว่าจะมีตัวอะไรรอเราอยู่นะฮะไปกันเลย เอาละฮะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวบาโทลี่นะครับผมแม่มดบาโทลี่ที่ เป็นขนาดกลางนะครับยืนกระจุกกระจุกกัน3ตัวแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาฟาร์มได้นะครับนะอันนี้น่าจะเป็นตัว ไม่ใช่ undead ฮะเป็นธาตุมืดนะครับ <laughs> โอเคนะคิดว่าเป็น undead พระจะได้มาฟาร์มได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นแม่มดนะครับอ่ะ patch ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับอันนี้เป็นเพียงแบบเหมือนพามาทัวร์เฉยๆนะครับยังไม่ได้ลงละเอียดเบื้องลึกในข้อมูลเท่าไหร่นะครับว่าเฮ้ยการ์ดแต่ละตัวมันทำอะไรได้เซต100เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับบอสแต่ละตัวมี drop การ์ดอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีนึงนะครับใน stream นั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามารับชมและพูดคุยกันใน stream ได้นะครับผมคลิปนี้พาทัวร์แบบ basic คร่าวๆ first look เฉยๆนะครับโอเคฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมหรือว่าแบบใครที่แบบชอบดูอัปเดต patch ใหม่ๆตื่นเต้นกับเมืองใหม่ๆนะครับก็หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ